ช่องเจ็ดสีนะครับจากรายการจอจี้ พร้อมด้วยนางเอกน้องฝ้ายดุษฎี น้องน้อยนาเนกลาภครับ พร้อมด้วย น้องใบตองครับนี่ หลาน ในเต้ยลูกปะโป้ พร้อมด้วยดาวร้ายน้องแชมป์ หรือว่าเลิกไทยราเชนนะครับ ทายาทคุณราเชนเอกลาภครับ พร้อมด้วยน้องอั๋นครับน้องชายของพระเอกน้องเอส คืนนี้เสนอในท้องเรื่องเสน่ห์เมียน้อยครับ มอบให้กับ ผู้ชายที่ชอบมีหลายคน นี่ครับ คืนนี้พี่น้องมากันเยอะเลยครับก็จะขอกราบขอบคุณนะครับ
องค์เจ้าชาย เทวฤทธิ์ พระมีดวงจิต ผ่องแผ้ว พระได้เมียดี มีลูกแล้วตั้งทหารจัดแถวเข้าที่
กัญญาปลื้มจนน้ำตาลิ้นไหล เราได้ สอบทองกลุ้มใจ เป็นสายเลือดไทยน้องพี่ ทั้งไทยใต้ ไทยเหนือ คงไม่ เป็นเหยื่อสงคราม ทั้งสองแผ่นดินครองธรรม กันอยู่ด้วยความสุขี อุทิศบุญธา เทียบที มเหสี ฝ่ายซ้าย เมียคอยชี้แจง เอาใจ กลัวผัว จะนายหน้านี้
เขาบอกควัน กันยาดัน น้องอย่าได้ขาด ตีของ เราได้ ลูกชายส่งใจ ปองวันนี้ ฉลองเต็มที่ สั่งกงมาวัง ข้างนอกใน ให้ตีกองชัย ยเพรี
คุณพลเก่ง ใจ กล้า นิสัยของข้า ไม่กลัวใคร เมื่อยามรบคอยรุกไล ไม่เคยจะนายหน้านี้
ชีวิตดำรงอยู่กับองค์เทวริ รับใช้ไก่ชิดราชา ไม่เคยโอหังไม่สร้างปัญหาเธอทูลสถานเต็มที่
ถึงชีพจะวายถวายชีวิต
เพื่อผืนแผ่นดิน ยินดี
ที่แรกหนูจะไม่ออก แต่เด็กๆมันวิ่งมาบอก หนูเกี่ยวไหล จะออกมาแล้วนะ แต่พอหนูออกมันเสือกไปแอบ มันบอกว่าแสบกี ตา
ลากซะยาวเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นก่อนจะร้องอ่ะทำมือเงี้ย ทำทำไม
ฝักเงินฝักทอง
ฝักไหมคะฝัก
แม่มึงเนี่ยจับทางยากจังนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้อย่างนั้นมันอ๋อนี่อย่างนี้อย่างนี้กวักเงินกวักทองใช่ไหม อืมเดี๋ยวนี้ดังแล้วกวักได้เยอะเองอะมึงอะ กวักถ้าพ่อมึงสบายไปแล้ว นี่ดังมากนี่ออกรายการหลายรายการเลย จอจี้ เดี๋ยวไปโฆษณาอีกแล้ว ถามจริงๆนะถ้ามึงดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ย มึงจะไปตั้งแต่เปี้ยงแรกไหม
นอกตั้งแต่เตียงแรกแล้ว
มึงไม่ฟังกูถามอ่ะ เออดีดีดีไอ้นี่ ไปไปแล้วมันไป เดาทางยากแท้
เจ้าพี่
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
ถอยบังคมไหม
เออเจริญสุขเถอะนี่
ดูสิ
นี่แกจรัตน์ วันนี้น่ะเป็นวันดี
ขอบคุณนะครับ สำหรับเจ้าของรางวัล
แล้วทำไมหน้าเจ้าอะไรวะเนี่ย ทำไมหน้าเจ้าน่ะเศร้าหมองนักมันมีเรื่องอะไร
หม่อมฉันกลุ้มพระทัยเพคะสองปีแล้วที่หม่อมฉันได้ส่งข่าวกลับไปบอกเสด็จพี่ฟ้าคำรามหม่อมฉันกลัวหากแม้ว่ามีศึกสงครามเกิดขึ้นแล้วเราทั้งสองคนจะต้องพลัดพรากจากกันเพคะ
เจ้าจะไปกลัวอะไร
เอาละครับ เอาได้นัดออกมาเลยต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ขอเดชะพระเจ้าค่ะประเดี๋ยวนี้องค์ฟ้าคำรามได้ยกกองทัพ
ฟ้าคำรามเหรอ
แต่พี่ฟ้าคำราม
ถูกต้องแล้วแต่ไม่ต้องห่วง จริงเหรอวะ กัญญารัตน์
โอ้
เจ้าพี่การศึกครั้งนี้ หม่อมฉันขอติดตามเจ้าพี่ไปด้วยนะเพคะ
ไม่ได้ เจ้าสองคนเป็นผู้หญิงต้องอยู่ที่นี่
แต่ถึงยังไงเสด็จพี่ฟ้าคำรามก็เป็นพี่ชายของหม่อมฉัน
เจ้าไม่ต้องห่วง
โอ้
การศึกครั้งนี้
ดังแอค แอคเห็นไหมเกียร์ไหมดังมาดังดูพวงมาลัยแล้วนะ โอ้แอคแอคมาลัยเลยนะ ขอบคุณนะครับนี่
การศึกครั้งนี้เป็นหน้าที่ลูกผู้ชาย พี่ให้สัญญากับเจ้าพี่จะไปเจรจาทัพกับพี่เจ้าโดยสันติวิธี
เพราะฉะนั้น
จะไม่มีการสู้รบแน่
เพคะ
แต่เจ้าอยู่ที่นี่ฟังคำพี่ดี พี่ขอออกกฎอัยการศึกคนใดห้ามออกคนนอกห้ามเข้า อาอีคนหนึ่งคนใดขัดคำสั่ง พี่จะถือว่ามันผู้นั้นเป็นผู้กบฏต่อแผ่นดิน
เจ้าพี่
เข้าใจใช่ไหม
รอพระองค์ด้วยนะเพคะ
ยกทัพ เชิญพระองค์เสด็จพี่ครับ
รอพระองค์ด้วยนะเพคะ เจ้าพี่
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เจ้าพี่ดีๆนะ เจ้าพี่ พระพี่นางกัญญารัตน์ตายแล้วพระพี่นางมัวนิ่งเฉยอยู่งี้ได้ยังไงเพคะไม่เป็นห่วงเจ้าพี่เทวฤทธิ์หรอ ฉันว่าพี่จะไม่เป็นห่วงแต่กฎก็ย่อมเป็นกฎหากแม้ว่าพี่ออกไปพี่ก็จะต้องกลายเป็นกบฏทันที โอ้พระพี่นางถ้าหากว่าพระพี่นางยังคิดว่ากฎต้องเป็นกฎและถ้าหากว่าพี่ชายกับผัวน่ะฆ่ากันตายจะทำยังไงพระพี่นางผมฉันด้วยความหวังดีออกไปเถอะเพคะเผื่อเขาคุยกันไม่รู้เรื่องจะได้ห้ามเขาได้ ขอบใจเธอมาก ระวังตัวนะเพคะ ระวังตัวนะพระพี่นาง เมื่อกัญญาลักษณ์มันก้าวเท้าออกจากนอกวังนั่นก็ถือว่ามันเป็นกบฏ
เอาแล้ว
กลับมารู้เข้ามเหสีฝ่ายขวาจะเป็นของใครกันนอกจากฉันที่มันค่ะ
นี่ครับจะได้หรือไม่ครับพี่น้องติดตามครับพี่ลี่เริ่มออกลายแล้วครับ มาแล้ว